สวัสดีครับพบกับช่างอ๊อดสายเพี้ยนแหม อย่างที่บอกครับ อี พี แรกนี่เราจะไปเที่ยว น่าน เอ้ยมันต้องพิษณุโลกก่อนพิษณุโลกแล้วก็ไปน่านนะครับแล้วก็เราจะไปเพชรบูรณ์นะครับเอ่อ คลิปนี้จะมาบอกนะครับวิธีเตรียมตัวของช่างอ๊อดนะครับว่า เตรียมอะไรไปบ้างจริงๆก็ไม่เตรียมเลยนะเพราะว่าภรรยาเตรียมให้หมดเลยครับเดี๋ยวไปดูว่า เสื้อผ้ามีอะไรบ้างนะครับแล้วค่อยไปดูอุปกรณ์ที่เอาไปติดกับรถว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคเริ่มจากเสื้อผ้าก่อนอันนี้คือ สีภรรยาเตรียมให้หมดเลยนะช่างอ๊อดไม่ได้เตรียมเลยเนาะ <coughs> เริ่มจากตาไหนดีล่ะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะครับก็จะมีกระเป๋านะครับอันนี้เอาไว้ใส่พวกโทรศัพท์พวกอะไรนะครับแล้วก็มีหมวกเอาไว้ใส่นะครับเผื่อแดดออกนะครับแล้วก็มีอันนี้โม่ง โม่งกับผ้าบัฟนะครับนะครับแล้วก็มีผ้าขนหนูนะครับมีที่อาบน้ำนะครับแปรงสีฟันอุ้ย เดี๋ยวรู้ไซส์ช่างอ๊อดหมดนะครับ <laughs> เอ่อตัวนี้เป็นถุงเท้านะครับแล้วก็มีชุดนอนที่เตรียมไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มีเสื้อยืดนะครับแล้วก็กางเกงยีนที่ใช้ขับรถทั้งหมดนะครับแล้วก็เสื้อเอ่อทีนี้ผมจะเน้นใส่เสื้อแขนยาวในการขับรถนะครับเพราะว่าเอ่อเผื่อฝนตกเผื่ออะไรแล้วก็เผื่อแดดด้วยครับกันแดดแล้วก็มีกางเกงขาสั้นไว้สำหรับนอนส่วนนั้นเป็นอุปกรณ์กล้องนะครับที่เราจะใช้ถ่ายทำนะครับ ครับหลักๆก็ประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวไปเอ่อมีชุดที่จะใส่ไปเย็นนี้ด้วยผมออกเดินทางเย็นนี้นะครับตอนน่าจะเดินทางประมาณหกโมงเย็นนะครับนี่ครับอุปกรณ์ หมดนะครับแล้วก็นะครับมี เสื้อกาดนะครับที่เราจะใส่เย็นนี้นะครับแล้วก็เอ่อผมใส่เสื้อกาดเสร็จแล้วผมจะใส่ เสื้อสะท้อนแสงด้วยนะครับเพราะว่า เอ่อเราวิ่งรถตอนกลางคืนนะครับเสื้อสะท้อนแสงนี่สำคัญนะครับครับให้รถที่มาข้างหลังหรือข้างหน้าเห็นเราชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็มีนี่ครับเสื้อแขนยาวที่จะใส่ข้างในนะครับเอ่อจะมีกางเกงกาดอีกหนึ่งตัวนะครับครับไม่ได้ยังไม่ได้เอาออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูของที่อยู่ที่รถกันว่าผมเตรียมอะไรไปบ้าง ไป โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาดูของที่อยู่ที่ผมจะใส่กล่องนะครับก็คือปี๊บนะครับถ้าตัวลิงเรียกปี๊บกล่องด้านข้างไปว่าผมจะใส่อะไรไปบ้างนะครับหลักๆเลยก็จะมีอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับเสื้อกันฝนนะครับแล้วก็กางเกงด้วยนะครับส่วนอันนี้ก็คือพี่ๆเรียกร้องมาพวก อุปกรณ์ชงกาแฟนะครับ อะไรนะกาแฟดิบผมว่ามือใหม่นะนะเพิ่งจะหัดหัด อันนี้ก็สั่งมานะครับเอ่อของดอยช้างเขาหอมดีชอบนะครับอันนี้ก็เป็นเตาแล้วก็ในกระป๋องนี่เป็นเก้าอี้ของคิทูนะครับแล้วก็มีสมบกนะครับ อันนี้ถุงนอนจริงๆเอ่อเราไปนอนที่รีสอร์ทนะครับแต่ผมเตรียมไปไว้ก่อนนะครับแล้วก็มี tarp นะครับเผื่อไปแวะที่ไหนแล้วก็กาง tarp นะครับอันนี้ก็เสา tarp สองอันนะครับส่วนอันนี้เป็นพวกเชือกนะครับเชือกที่ ดึง tarp นะครับแล้วก็ดึงเต็นท์นะครับอันนี้ เป็นเปล <laughs> เผื่อเหนื่อยอยากนอนนะครับไม่ว่าจะขากลับหรือระหว่างทางนะครับเราก็ผูกไปนอนกับต้นไม้นะครับไม่ต้องกางเต็นท์หรืออะไรส่วนนี้เต็นท์ก็เตรียมไปเผื่อนะครับส่วนรองเท้านะครับรองเท้าผมเตรียมไปนี่มีทั้งหมดสามคู่ทำให้เตรียมสามคู่ อันนี้คู่แรกก่อนนะครับรองเท้าแตะใส่แน่นอนนะครับส่วนสองคู่นี้นะครับคู่นี้น่าจะใส่ขับรถนะครับเผื่อต้องบอกว่าเผื่อเปียกนะครับเผื่อเปียกก็ คู่หนึ่งไว้ใส่ลุยฝนเลยอีกคู่หนึ่งถ้าไม่ได้ลุยฝนก็ใส่คู่หนึ่งนะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะเก็บของเข้า กล่องนะครับ เดี๋ยวเก็บของเข้ากล่องกัน เรียบร้อย กำลังจะอาบน้ำแต่งตัวไป ครึ้มมาเลยตกแล้ว จบแล้วแผนการเดินทางของผม ฝนตกพี่ๆไม่ต้องรอนะครับ เดี๋ยวถ้าออกจากบ้านได้กี่โมงเดี๋ยวบอก เรียบร้อย เอาครับ เตรียมออกตัวครับ เวลานี้ก็เป็นเวลา เอ่อ หกโมงสี่สิบหกนาทีออกจากบ้านที่สามพรานนะครับ ก็จุดหมายปลายทางแรกก็คือปั๊มปตทอยุธยานะครับ มีเอาของลงเล็กน้อยเพราะว่าเช็คตอนแรกแล้วหนักจริงๆหนักหนักมาก ก็เลยเหลือแต่เสื้อผ้าไปแล้วก็อุปกรณ์การเต็นท์เนี่ยเอาลงหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราไปนอนรีสอร์ทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟแค่นั้นเองเนาะก็เดี๋ยวออกเดินทางเลย พี่ๆเขารออยู่ ไปแล้ว บ๊ายบาย เตรียมตัวออกเดินทางได้ ครับแล้วก็มาถึงปตท เอ่อจิฟฟี่อยุธยานะครับ เดี๋ยวรอพักพวกก่อนนะครับ อีกสองคันฟอร์ซ่าวิ่งมาเมื่อกี้ฝนตกเล็กน้อย นะครับฝนตกเล็กน้อย แต่ไม่เปียก ไข่ยังดีอยู่ <laughs>
ปลั๊กหัวฉีดตรงนี้แตกครับ
ก็ ลองดู
พัง
มีท่ออะไรไว้ใหญ่ๆ
ครับสุดท้ายครับ
ไปนานาทุกวันเลย
รอเพื่อนมารับรถพังครับ พังกลับบ้านได้ นะครับ
นอนรอไปเลย
พี่นอนรอเลยครับ พี่ไม่ยอมไปรอส่ง สบายใจ งวดที่แล้วเลยนะทริปสวิตแสนสี่
โกงไงสัตว์โดนคอลเซ็นเตอร์
งวดนี้ ไม่โดนใคร พังเอง เรียบร้อย
นี่เมียมึงน่าจะหลับไปแล้วมั้งเนี่ย
เรียบร้อยครับ กินข้าวลิงครับ เตรียมตัวดิบดีเลยครับ เตรียมตัวดีมาก ทั้งลางาน ทั้งเตรียมรถ สุดท้าย รางหัวฉีด แตก ไปต่อไม่ได้ กลับดิครับรออะไร ดีนะ เพื่อเดี๋ยวเพื่อนรักมารับครับ ลงเฟซไป ดีใจสุดๆได้เที่ยว เรียบร้อย รอเพื่อนมารับอยู่ปั๊ม นี่ระหว่างรอครับ นี่ คุยกับ พี่ชาย ไปไหนแล้ว นี่ วิดีโอคอลคุยแก้เหงา แล้วเจอกันทริปหน้า ช่างอ๊อด เพี้ยน <laughs> ครับ ช่างอ๊อดสายเพี้ยนนะครับ ตอนนี้ รอยันแม่มารับครับ นอนแม่งตรงถนนนะ <laughs> พัง ไปไม่ถึงฝัน รอบหน้าว่ากันใหม่ ฮ่า พัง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  <laughs>